ไปร้านเด็ดร้านนี้เขาบอกว่าตอนนี้กำลังดังเลยเลอชูก้าครับอยู่ที่นครสวรรค์นะฮะเมนูเด็ดคืออะไรตำทุเรียนคุณผู้ชมครับ
ตำทุเรียน
ตำทุเรียนเลยจ้า
ฟังไม่ผิด
นี่แหละนี่แหละโอ้โห
อ๋อ
ใครชอบทุเรียน
อ๋อ
ห้ามพลาดเด็ดขาด
เวลาเจอทุเรียนที่มันแบบแข็งเนี่ยมันอ่อนๆอยู่เนื้อยังไม่แก่จับมาทำ
ใช่ จับมาทำนี่เลย
ตำซะเลยอ๋อ
ไม่ต้องกลัวเสียของอร่อยเด็ดไม่แพ้กันครับ
นี่
ตำทุเรียนเอ่ยยำลิ้นจี่เอ่ยแล้วก็เมนูอื่นอีกมากมายนะครับอยู่ที่ร้านเลอชูก้า กำลังฮิตกันเลยของฝากจากชุมแสงพอเห็นชุมแสงปุ๊บรู้เลยนครสวรรค์ครับ
อืม
นี่บอกเลยว่าร้านนี้เขา mix and match อะ
ค่ะ
เอาพวกผลไม้ตามฤดูกาลมาแปรรูปเป็นเมนูเด็ดต่างๆนะครับและของเด็ดเขาอีกอย่างหนึ่งคุณ
อะไร
น้ำตาลสดเกยชัย
นั่นไง
เขาบอกว่าเป็นของดีของนครสวรรค์
อุ้ยอันนี้ก็น่ากินนะเนื้อแดดเดียวแน่เลยอ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม้
โอ
และคือความหวานของหลายเมนูเนี่ยมาจากน้ำตาลสดเกยชัยนะครับ
อ๋อค่ะ
เจ้าของร้านครับคุณวีระกัญญาแก้วคำเล่าให้ฟังบอกว่ามันเด็ดตรงที่น้ำตาลสดนี่แหละหวานก็พี่กับน้ำตาลเกยชัยเนี่ยน้องเอ๋ย
อืม
นี่นะฮะมันจะหวานอ่อนๆพอมีความหวานอ่อนๆของน้ำตาลสดเกยชัยมาผสมกับความเปรี้ยวอ่อนๆของลิ้นจี่ออกมาเป็นยำลิ้นจี่หน้าตาแบบนี้
โอ้โห
ใส่กุ้งตัวใหญ่เข้าไปนะ
นะมันได้เพราะลิ้นจี่มันจะมีทุกรสชาติรวมอยู่ในนั้นแล้ว
มันได้ ใช่กุ้งสดๆมันก็สู้ฟันนะครับพอยำรวมกันรสชาติก็ละมุนลิ้น
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ใส่กุ้งสดเข้าไปมะม่วงหิมพานต์เข้าไปเติมลงไปยิ่งอร่อยเคี้ยวเพลินเกินห้ามใจโอ้โห
อืม
ลูกค้า happy กันมากทานกันเพลินๆนะครับ
ค่ะ
ส่วนจานเด็ดตำทุเรียนคุณผู้ชมครับนี่ฮะ ทำให้ดูเลยที่นี่เขาใช้ทุเรียนหมอนทองนะ
อ๋อ
แต่ว่าต้องเป็นทุเรียนดิบเพราะมันต้องแข็งนิดนึงนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
เอามาทำแทนเส้นมะละกอเลย
อืม
นี่คลุกเคล้าให้เข้ากันปรุงด้วยน้ำตาลสดเหมือนกันรสชาติที่ออกมาสุดท้ายแล้วหวานหอมมันครับ ถูกใจคนชอบทุเรียนนะครับใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์เข้าไปด้วยแล้วก็เคี้ยวเพลินจริงๆนะยังไม่หมดครับยังมีมีมีเมนูอร่อยอีกมากมายนะครับราคาเริ่มต้นหลักร้อยเท่านั้นเองครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเครื่องดื่มสีสันสวยงามเพิ่มความสดชื่นระหว่างมื้ออาหารด้วยนี่ผัดกันด้วยกระทะแบบนี้นะอุ้ยกระทะเหล็กนี่แหละ
อื ม
หอมอร่อยอย่าบอกใคร
ค่ะ
ใครผ่านไปนครสวรรค์ครับอย่าลืมแวะชิมความอร่อยนะครับแล้วก็บรรยากาศชิลๆอยู่ที่ร้านเลอชูก้าตลาดมหาเทพตัวเมืองนครสวรรค์นี่ด้านในจัดสวยมากเลยนะเนี่ย
ค่ะ
คนนครสวรรค์คาเฟ่สวยๆเยอะเหมือนกันครับ
โอ้ นี่นะคะชุมแสงเขาดังอยู่แล้วล่ะ
อ่า
เพิ่มร้านนี้เข้าไปโอ้โหคนอยากไปอีกเพียบเลยนะคะ
ใช่ครับ
อ้อ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม